อ๋อฮะฮะ
เกินไป
แย่แล้ว
เยลโล่
โอ้สูตรขาวเกิน
เดี๋ยวพี่ปิดไมค์ให้
ไปเครื่องบิน แยกลงเลย เราลงทับแน่นอน
ตรงเนี้ยนะ
มีหน้าลงทับไป
ใส่หัวใครวะเนี่ย
สูตรขาวเกิน
ยังไม่โดนอีกยังมีตัวคู่นี้ โอ้พอเล่นแม่งสามแล้วจบหน้าผมหลับเรือ หลับแล้ว
มันน่าจะออกแบบกางเกงด้วยเนาะ
เกิน
มาร์กออกก็เห็น
ไม่ใช่เอากางเกงในเป็นสีขาวอะ
มันเท่าไหร่นะความสูงโดดเฉียงอะ700เหมือนแบบใหญ่ปะ
700 780
เกินยิงหัวแม่นเกิน
อ่ะเดี๋ยว
มันขยับเร็วอย่างว่าหน้าล็อบบี้นะ
เออบางทีมัน นั่งเอียงคอนี่ไง
ไอ้เหี้ยแม่งเดินเดินยิงโคตรเร็วไอ้สัส
เฮ้ยทุกคนอย่าติดตามครับยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน ผมบ้านเดิมครับโก้
ไอ้บ้านนั่นอยู่ไหนวะคอรี่
ระวัง
เฮ้ยโป
ลงทับแบบ
ถ้ามีลมก็โยก
ลงไป
เอ้ย เจอตัวผิด
มาก่อนครับ
โซนบูทแคมป์ พาราไดมี พาราไดน่าจะมีอยู่เราวิ่งไปบูทแคมป์มี มีไหมเนี่ยเป็ด
ไม่เห็นนะไม่มีไม่มี
ก็ไป
วัวเมดไทย
ไม่เห็นดีกว่า เดี๋ยวเราไม่มีเลย เรีย หรือว่ามันลงช้าวะ
อ๋อ
หน่วง
เป็นไปได้
เงยหน้ามองก่อนเดี๋ยวสัตว์
โอ้ลงมาได้M4แชมป์แล้ว
เฮ้ยเกิน
นี่ไงกระสุนรีแล้วเนี่ย
เหี้ยไม่มีกระเป๋าเลย
อยู่กลางวง
ที่ขึ้นอย่างควาย จะโดดลงโดดยาก
คนหกเหลือง
I need a weapon.
ไม่เป็นไปหาพี่ปีโป้เลย ไม่ฟังลง ฟังลง
แป๊บนึง หาปืนแล้ว
เล่นข้างบนนี่แบบ
รถแล้ววะ
ยาอะไรเฮ้ยเลย
มีแต่มอไซค์เวสป้าไอ้เหี้ยไกล
Marked a location.
จะลงกระบะ
เรียกไปอยู่ไหนกันครับ
เก็บคูณสองอ่ะ มีแต่คน
มีไทโฟให้อันหนึ่งนะครับ
เก็บไว้เลยครับ เกลือมากนะครับตอนเนี้ย
เดี๋ยวเสียมาฟาร์มบ้างครับ มีอะไร
ห่วงตัวแคมเรา
ลายก็บิน ไปได้หมดแล้วเนี่ย วงแคมป์ ลากาวีก็น่าจะมี เหี้ยน้ำมันจะหมด
ฟาร์มแบบ ตัวที่โก้ฟาร์ม แล้ว
เหรอ
ฟาร์มไปแล้วตอนนั้นฟาร์มไปแล้วฟาร์มไปแล้วไม่มีอะไรเลย เกมที่หนึ่ง
แต่ มาฟาร์มแล้วหรอมีอะไร
ครับไกลนะครับ
ครับผมกำลังกลับไปครับ
อ้าวกูเก็บอะไรมาวะเนี่ย QBZ
โอ้400เลยเหรอวะไอ้เหี้ยทำไมกูเหงาอย่างงี้
หมวกสองเกาะสองใน บ้าน
I got supplies.
อยากเล่นเคสไอ้เหี้ย
มีคนหกไหมครับไหม
มีแล้ว
เหลือผมเอาครับพี่เมฆผม
เฮ้ย พี่เมฆเหรอครับ
ครับ เรียกลูกพี่ผม
ไม่เป็นไรกันครับ
พี่เมฆเหรอครับ
ผมเด็กสุดทำไมเรียกแต่กัน ผมก็ไม่เข้าใจ
พี่ผม
เรียกพี่ไม่ถนัดเรียกไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่าเฮ้ย
แม่งก็เกลือเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เจโฟเหลียบอกได้นะ
ปิดตู้
นี่ไงพี่อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
พี่โป้โลภมากว่ะคูณหกก็สองกระบอกสองอันแล้วอะ
อะไรนี่ไง M4 เนี่ย
I got supplies.
ไม่ก็เก็บไว้ไงมีคนสี่อันนึงใครเอาล่ะ ก็เมฆถามว่าใครเอาไม่มีใครพูดเลยจะไปเปล่า
Watch out!
มีคนบอกเอาผมก็ไม่เอาหรอกครับผมก็เอามาเก็บไว้งั้น เวลาผมตายก็จะให้มันไปสองอัน เฮ้ย
อืม
วงวงอะไรน่ะปีโป้ดูวงนี่ สุดยอด
หน่วงนะ
ยามีอันเดียวนะ
มีสามแบ่งให้
พี่โปจะไกลจัง
เยอะเหมือนกัน
ไปแล้ว
เกาะสองเมื่อกี้นี่ M4 ได้ไงท้าย M4 ไม่มีใครเอาเหรอ
ไม่ได้แล้ว
ได้ยังได้แล้วใช่ไหม ฟังเอาเปล่า
เอา
ว่างสองอันตอนนี้ท้าย M4 อ่ะโยนละ
สวยครับเฮ้ยหน่วงไอ้เหี้ย
อยู่ไป เล่น
เอาไหมปีโป้เอาเปล่า
มีแล้วมีแล้วครบแล้ว
กูหน่วงคนเดียวปะเนี่ย
อันทิ้งนะ
เราจะอยู่บ้านก่อนแล้วกัน
เหลือจริงเลย
เหี้ยแม่งหน่วงจัดเลยกึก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 เลยเมื่อกี้
ไม่มีแม็กไว้ที่
หน่วงนะหน่วงนะอันนี้หน่วงจริงมาฝั่งนี้หน่วงเลย
โอเค
ไม่เหลือเลยพี่เนี่ยถ้ามันกลับมาสอง
ใช่จะเหลือแล้วพี่ เกิน
น่าหน่วงอ่ะ คนเยอะจัด ยังไม่มีใครตายใช่ไหม
มันก็น่าจะมุฟไปแล้วตอนเนี้ยมันไม่ฟาร์มหรอก
ตายมาคนหนึ่งหรือเปล่า
น่าจะของ
ไปอุ้ยบนเขาบนเขาขับรถขึ้นเขา
Marked a location.
ขึ้นทางนี้
Marked a location.
รถอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย ดำดำ
น่าเห็นรถกระบะเราแล้วหรือเปล่า
ใช่ป่าวะ น่าจะคนนั่นแหละขับขึ้นไปเมื่อกี้มันเห็นหางตา
หลวง
เราเล่นบ้านบนเขาเหรอ
นะมีรถขึ้นเขา ที่เดิม
Marked a location.
กระบะ
เออแสดงว่าใช่
อยู่บ้านข้างบนนะมั้ง
เทสลามั้งน่ะสีดำอ่ะ
เออกระบะเทสลา เห็นเราแล้วแหละมันถึงไม่มาทางนั้น
ยิงระยะนี้นะครับควรเราดูเลยบล็อกไปละ เฮีย หน่วงต่อนะหน่วงมาก ก็จะมีคนเข้ามาอีก
เนิร์ฟ
เท่าไหร่นะ skin M4 อันเนี้ย
แล้วแต่คนชอบ
ไม่ลบหูลบตาดี เพจว่ะเรียบร้อย ต้องเล่น smoke ไปอีกแล้วโอ้ yes
อีโบร
เริ่มบวกกันแล้ว
ทีโบ
กลางเลยนี่หว่า
อืม
อีกเฟสหนึ่ง
อยู่ได้ประมาณอีก2เฟสมั้ง
เออ
คือครับผมวิ่งรอบห้องแล้วเกิน
โบร
วงบีบเข้า
มันว่างเกินอ่ะ
บลาน บานฮาน
<laughs>
บีฮานนะ
แต่เพี้ยเนี่ยไม่บ้านเล่นเล่นเขายาก
ไปประมาณวงไปประมาณแคมบาโวอะพี่
คนแม่งเยอะ หายเยอะ
ไปหาบ้านเล่นไหม
อยู่ตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยอยู่ในวง
มันมีรถขับขึ้นไปอะไม่แน่อยู่เนี่ยมาร์คส้มเนี่ย
ไประยะนี้ดีกว่า
มันต้องเอาลูกซองสเปรย์แล้ว
ไม่มีใครผ่านไปเหรอครับ
เดี๋ยวก็มี เหลือ49สโมไม่มีเลทไม่มีออปชั่นไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ
โอ้สโมกสอง
เนตหนึ่งมกหนึ่ง
เหมือนกัน ใจตรงกันปะเนี่ย
อย่าเก็บมาเยอะนะครับก็ตามเมื่อกี้ก็ไม่ได้โยนนะครับเออ
นะเมื่อกี้ไม่ได้โยนเกมนี้ไม่มีให้โยนเลย
วิ่งน้อยจัง คนเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ <laughs>
หน่วง
สไนป์ตุ่ม
โอ๊ย
เห็นไหมครับ
เออ
อย่าค้างสิครับ
มีคนมาหา
กูรู้ว่ามึงว่างแหละ
คนกำลังเรีย
เปลี่ยนเป็นขว้างจะดีวะ
เมื่อกี้มันเข้าระยะ300 เมตรมา ไหนวะ
น้ำก็น้อย
ระยะ
หัวตัวเองว่ะไปวิ่ง
เป็นเอ็ดก็มีหนึ่งอะมีคูณสี่นะแมว
มีคูณ6ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขานั่นแหละบนเขาได้บ้านที่ไปฟ้ามาเนี่ยอยู่ที่เดิม
ยิงด้วยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยมาส้ม
อืม
ที่รถขับไป
ไอ้เหี้ยรถดำมันอะไอ้ข้างบนอะ ปืนลั่นหรือยังไงวะไอ้สัส
หน้าปืนลั่น
ไอ้เหี้ย
ทับหน้าจอไงสไนป์อยู่
อืม
เช็คอยู่อยู่ตรงไหนไม่ทับมาหลบห้อง
เฮ้ยไม่จะใส่ร้ายเขาดิครับ
หยอกหยอก
ไม่ได้หยอกครับคนนี้เขาพูดจริงครับใครดูคลิปอยู่ก็ตามนั้นแหละ
เออเออตั้งแต่อิบาริ
30 up storm นะครับ
ประมาณละ
up storm นะครับโทษด้วยนะครับผมคนที่พูดนะครับ
<laughs>
เจอกันแล้ววะ
เฮ้ยไปยิงกันว่ะ
โอ้
ลีนครับลีนกับโล
นี่ก็โอท็อปเนี่ย ไอ้เหี้ย
ตีฮะ
ปีนออกมา
ที่ฮาดิส
ระยะใกล้พอสมควรนะน่ะไอ้เหี้ย
ฮาดัก
แต่ปิดตี้เนี่ยได้แม่งสบาย
ถ้าเขาแหลมมาทางนี้กูแจมนะ
เฮ้ยระเบิดว่ะระเบิดขึ้นเฉย
ระเบิด ระเบิดขึ้นอยู่แล้ว
ไอ้ไป
ดูตี้เข้าวงเลย น่าจะมีไหลไปทางเราบ้างดิ
อาจจะมีเขาด้วยแหละ
เขางูเนี่ย
ถ้าวงบีบออกเราก็ต้องรีบไปเลย
อยู่ไปโซนขวาเขาไปเล่นโซนขวาต่ำ
วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่น่าอยู่กับเรา เฮ้ยเฮ้ยเราคาบเกี่ยววงอยู่ไอ้สัตว์
ได้อยู่
เราไปบ้านหน้าเลยปะล่ะเนี่ยบ้านตรงเนี้ย
เฮ้ย
ไปเดี๋ยว ปีโป้อยู่ตรงไหนอะ
เออ
ครับ
โอ้สวย
Marked a location.
เจอรัชเย็ดแม่เจอกู
นี่ไงเห็นแต่เลือดไอ้เหี้ย
Marked a location.
โอ้โหโดนล้านไอ้สัส
แถวนี้แถวนี้เจอกู
โอ้เมื่อกี้ถ้าบอกนะยิงช่วยทันเลย
ไม่เขาแหลมมาตัวเดียวเพราะว่าตัวอื่นนี่ต้นไม้บังหมดเลย ไม่พยายามเคาะไป
มานาไปไม่ได้ แต่ถ้า ดันขึ้นซ้ายไปได้อยู่ ไปอยู่บนเขาซ้าย
ถ้าดันตอนที่เขาบวกเนี่ยขึ้นได้ถ้าดันตอนที่เขาบวกเนี่ย
ไม่ถึงไปเข้าวงไม่ใช่ไปหาเขา
เอาไง อ๋อ <laughs> ไป
ไม่เก็บไปทางไหนไปทางนู้นเหรอ
ซ้ายทางขวาลงจัดไปไม่ได้ถ้าไปทางขวาเจอเขายิงฟรี
ระวังตี้เขางูวิ่งมานะไอ้เหี้ย
โทษทีที่โอ้ขอโทษครับผมไม่รู้ว่าเป็นตี้คุณโอ้โหลูกนี้ตัดตี้ลุ้นก่อนก็ได้
<laughs> เกิดไปหรือเปล่าครับปีโป้
เปล่า ไม่ได้แค้นส่วนตัวนะครับไม่เคยมีคดีด้วยกัน
ยิ่งวิ่งมายิ่งหน่วงขึ้นหน่วงขึ้นไอ้เหี้ยทางเนี้ย
นี่
พาราไดซ์เนี่ยมีอยู่น่าได้มีอยู่
ระวังเขาเนี่ย
Watch out!
ใช่
บ้านทรงไทยอ่ะ
อืม
ฟังไว้เถอะราคา โอ้ยเหี้ยกูโคตรงง
แต่บ้านเนี้ยน่ามีแล้วเพราะไงถ้าเราอยู่ขอบวงต่อไปอ่ะวงต่อไปอ่ะเราเล่นยาก
โอ้ แหลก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  โอ้โห หน่วงเหี้ยเลย
มองแต่
มาดิผมสู้นะเดี๋ยวครับด้วย
ระวังเผื่อนอนนอนอย่างเดียว
เยอะจัด
นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำไอสัตว์
ดี
บนนี้เลย ยีมิกไอ้เหี้ย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
นี่เอาขวามา
Watch out!
ข้างกำแพงข้างกำแพงข้าง
เอาขวามา
Marked a location.
กำแพง ข้างกำแพงนะข้างกำแพงนะเมื่อกี้มันโผล่ยิงไม่ทันไอ้เหี้ย
ไปแล้วเข้า
เมฆเหรอ
ไปใน ข้างในแล้ว
เราต้องไหลไปต่อ
อืม
พอลีนเข้าป่าปุ๊บแม่งโผล่มาเลย
ระวังหลังระวัง หลังคาไว้อะระวังหลังคาไว้
เดี๋ยว
นี่นะพี่เป็นอยู่ด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไหลลงต่ำเลย
เราต้องรอเอาบ้านเดี๋ยวพี่ไอ้เหี้ยไม่ได้ละ
ใช่ไหลลงต่ำเลยไหลลงต่ำเลย
ไปบ้านหน้าเลยเนี่ยไปบ้านตรงนี้เลยเนี่ยมาฟ้าเลยไปเลย
ปังมาปังปังมาปัง
แต่ระวังมีคนนะ
ตามไปพี่
นี่วิ่งทะลุตรงนี้ไม่งั้นก็ไปอยู่ตรงข้างบนอะข้าง
Marked a location.
บนมุมยิงเยอะกว่านะ
Watch out! Watch out!
มีกำแพงด้วยนะ ถ้าไปได้นะเป็นไปได้นะ
มันจะมีคนแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวโดนยิงหลัง คนเยอะมากตอนเนี้ย
อืม
แป๊บนึงประตูยังไม่เปิด
40 คนอะ
เดี๋ยวกูวิ่งให้ก่อนกูวิ่งก่อนให้
อืม
เนี่ยวิ่งเนินขวามาเนี่ย
นี่ไง
มี
ป้อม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 อยู่ป้อม
เซตระเบิดเดี๋ยวกูเซตระเบิด
ระวังหลังยิงพี่เป็น ป้อมไม่งจะลุกขึ้นมายิงไอ้เหี้ย
ป้อมเจ็บป้อมเจ็บ
ใส่กับดาว
เปิด
สายต่ำมาได้เปล่า
ล็อกป้อมให้หน่อยเดี๋ยวพี่โป้ล็อกป้อมให้หน่อยพี่โป้ได้ปะค้างเน็ตอยู่
ได้
กูบาไปแล้ว น่าจะโดนน่าจะโดน
โดนเจ็บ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 เนาะ นั่นน่ะ
นี่หอย
ตีบ้านนะไอ้เหี้ย
ระวังด้านหลังนะ
บ้านเขาอยู่ตรงรั้วไม่ได้เขาอยู่ตรงรั้ว
เออดูอยู่
ไหลมานี่ไหลมานี่ไม่ต้องดันสุดไหลมานี่เดี๋ยวโดนหลังยิงพาราไดมีอย่าลืม
Marked a location.
รออย่างเดียวคือเขา
กูเนียนอยู่
ไม่ใช่หรอ
มาชุบนี่
Marked a location.
ให้พี่โป้เนียนไปก็ได้เราไหลมานี่ เขาคานลง
กูขอแค่ขวา
ไอหอยเขายิงกับนู่นว่ะทำไมตี้หอยมันแยกกันอ๋อแสดงว่าแบบ
พี่โป้ดูตัวคานลงด้วยนะ
แป๊บแป๊บขวากูหลุดมาขวากูหลุดเสียขวากูหลุด
จะมองไม่
ไปละ
เปิดไฟ รถขับผ่านหลัง
รถหลังมา แบบนี้
ไม่โดนกูเขาโยนเลยกูหมดเลย
Marked a location.
ลง
ไอทางมาร์คส้มมานะยิงกันอยู่
จอดน่าอยู่หลังกำแพง
ระเบิดไปเม็ดหนึ่ง สองตัวปะ
ไปปิดประตูหลังได้ไหม
ไม่น็อกได้ไงวะ
โอ้โดน
ไม่เสียคาน
โอ้โห เนี่ยหินกูเนี่ย เลยรอเลยสองตัว
Watch out!
ลืมนอนแล้วเอ้ยมีคนขึ้นไปชูเพื่อน
เออ
คนแม่งไหลมาเต็มเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้รถขับ
Watch out!
อืม
มันน่าจะแปะตรงกำแพงอะ
อืม
แปะแปะแปะกำแพงแปะกำแพงแปะ
เห็นจะท้ายรถไว้ใช่
สามตัวในป้อมสองขวาหนึ่งแล้วก็กำแพง มีระเบิดนะ
ไม่มีอะแต่ลูกเดียวอะกลัวไม่ชัวร์ไง
ไปวง
มันไปนู่นไปนู่นไปนู่นเห็นละ เก็บดาวยิงไม่ทัน
Watch out!
กำแพงเดี๋ยวเราวงบิด
ตัวเดียวนะ
Marked a location.
มันอยู่ได้แค่กำแพงตรงเนี้ย
โอเคโอเค
ยิงใครวะ ยิงตรงไหน
ไปคุงรอเซตระเบิดรอเซตระเบิดไปเลยรอเซตระเบิดไปเลย
โอ้ยซ้ำไม่ได้
เย้ยโดดผิด
แล้วไปคุงโผล่อย่างเงี้ยระวังไอ้ขวาบน
พี่ปังดูตี้ HM มาดูตี้ HM ก่อนมาดูตี้ HM ตรงมาฟ้าเขาจะไหล
เออ
ขับรถจะขับรถคุงลุกเลย
พี่ปังดูตี้ HM ไว้ข้างบนอ่ะ
ไปเล่นขวาได้ปะเล่นขวาแล้วอ๋อเมฆล็อกอยู่
ต้องดูมุมนู้นน่ะ
เขาอยู่โซนซ้ายหมดเลยโซนใน smoke หมดเลยใน smoke สองตัวกูเห็นปั๊บ
ข้างบนน่ะ SM อ่ะ กูสมมติว่าติดบ้านกูแล้ว
ไม่ไม่ไม่
Marked a location.
วิ่งลงแล้ว แถวหินนี้
Marked a location.
ซ้ายใกล้กูมาแล้ว
พี่เบนเอ้า เดี๋ยวดูหลังให้พี่เล่นพี่ฟัง
โอเค
ไปคุ้งขวาหินขวาไปคุ้ง
ไอ้ต้นไม้ต้นไม้นี้
Marked a location.
ต้นไม้ที่มาร์ค
ซ้ายไปคุ้งซ้ายซ้ายดิ
มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้มันเห็นมันไม่เห็นพี่โป้
ไม่ใช่หินตรงไม่ได้ตรง smoke นะตรงที่ไม่มี smoke อ่ะหินขวา
อ่าอ่าเห็นละ
มันจะมาตีบ้านกูแล้วแม่งสโมกปิดกูไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละสวย แล้วก็หินซ้ายอีกแล้วก็หินซ้ายมีอีก
เอ็มนับหนึ่ง
เดี๋ยวฟังเสียงนึง
อ่า
แม่งวิ่งมาละ
รอช้าละ อย่า
รอบบ้านกูเต็มเลย
โอ้ย โดนไหนยิงวะอ๋อฝั่งนู้น
ไม่ได้ กำแพงหลังกำแพงตรง
ตายหนึ่ง
มันยากอยู่โซนมันบีบไว้อะ12 วิวงบีบ รถจะชนเมฆขวา
ตายหนึ่งเหลือตัวเดียวหน้าบ้าน
นอนอยู่มันนอนอยู่
ไม่ได้ความยา
ปั๊มยา
ไอ้เหี้ย
บีบไปวงบีบแล้ว
มันจะไปดึงเพื่อนในบ้านจะดึงเพื่อนในบ้านมันเจ็บแล้ว
โดนข้างหลังยิงเว้ยหรือกำแพงตรงไหนวะ
วงนะเมฆต้องวิ่งเข้า ไม่เหรอ เข้าแม่งเลย เออ
ไหว
แค่นั้นแหละพ่อเขาโลละ
สวยสวยสวย ได้ปะวะเข้าโล่งแล้วนะ
ไม่ได้ ได้ไปพี่
หิน ซ้ายหินซ้ายน่าจะเล่นได้ไหม ขวาวิ่งอยู่ไหมขวาวิ่งฟรี
ไม่
ไปอยู่ ไม่ได้
โอ้ยเห็นได้ไงวะเฮีย
เยอะเกิน
ออฟ
โอ้โห
5 คิว
5 คิวที่เซ่
ถ้าแถมออฟกินไก่เขาตารางที่หนึ่งอะตอนเนี้ย
เมื่อกี้เขาที่สอง
ขึ้นไปเลย
ที่สาม